โอเคฮะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว World of Warships กันทุกท่านด้วยนะครับ และเราก็อยู่ใน Thai Replay Warships นะ และคลิปนี้ก็ส่งมาโดยคุณ KillMeToo นะเขาให้ผมเรียกแบบนั้น ชื่อในเกม Kill Me 2 Unlock DLC นะจาก Clan BS แล้วก็มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ทราบนะว่าตอนนี้เนี่ยมีกลุ่ม World of Warships ใหม่ที่จัดตั้งขึ้นมานะ แล้วก็เขาจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลไม่ว่าจะเป็นทั้งบัญชีพรีเมียม แล้วก็ทองรับรูน เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกแล้วก็ชิงของรางวัลกันได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับ โอเคมา คุณคิวมีทูเนี่ยเล่นเรือประจันบาน tier 10นะ ไม่ใช่ในสายวิจัยแต่เป็นเรือพิเศษของทางฝั่งอเมริกา เรือ Ohio ซึ่งแน่นอนว่าเรือลำนี้เนี่ยปืนดีเลย โดยเฉพาะปืนหลักเนี่ย ปืนรองก็ไม่ได้แย่ด้วยนะ แต่อาจจะแพ้พวกทางเยอรมันนิดหน่อยแหละ คุณคิวมีนี่เกิดทางฝั่งทิศเหนือนะ แล้วก็เป็น map ที่ต้องชิงจุด cap point กันด้วย 3 จุด A B แล้วก็ C ในเกมนี้เนี่ยมี CV กันข้างละลำนะ มีนาคิมอฟแล้วก็อีเมลแมนประจันบานข้างละ 5 แล้วก็ลาดตระเวน 6 ลำเลย เรียกได้ว่าไม่มีเรือพิฆาตนะ แล้วเหมือนจะตั้งใจไปเล่นจุด A ด้วยนี่แหละ ฝั่งทางโน้น CV บินไป spot เห็นเป็นเคมลินอาซูมะโผล่มาแล้ว แต่โอเคนะ ถ้าเกมที่ไม่มีเรือพิฆาตเนี่ย <laughs> อย่างน้อยมันก็สนุกดีมันน่าเล่น เราก็ไม่ต้องมาระแวงไง แต่ปัญหาเลยก็คืออาจจะต้องพึ่งลาดตระเวนในการเข้า cap แล้วลาดตระเวนที่ทางดีๆ นี่ก็ จะอาจจะเป็นอาตาโกะนะ ทั้งสองทีมเลย CV ฝั่งโน้นบินมา spot เหมือนจะปล่อยตอแฝอาตาโกะหรือเปล่า ไม่ได้ปล่อยนะ แล้วก็มีฮิเดนเบิร์กมาด้วยที่มาเล่นทางนี้ เวลาคนอื่นเล่นเนี่ย จุดติดไฟดีมากเลย <laughs> แต่เวลาผมเล่นเนี่ยไม่เห็นมันติดวะ เคมลินน่าจะมาทางนี้แน่นอนแหละ แล้วดูจากการแบ่งทีมแบ่งฝั่งกันแล้วเนี่ย เหมือนเขาจะเทกันไปจุด B แล้วก็จุด C นะ คุณคิวมีมาเล่นทางนี้มีแค่อากิลแล้วก็พรมเมินแค่2ลำ แล้วลำแรกครับเล็งอาตาโกะ B ก่อนเลย แล้วเขาเปิดข้างด้วยนะ ไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่า แล้วจัดไปก่อนชุดหนึ่งฮะ ไกลอยู่นะ ไกลอยู่ เกือบ20กว่าโลเลย แต่กระสุนนี่ดูดีเลยแหละ ตกท้ายเปล่า โอเค ได้มา1นัด 5,100 อะ เรามีเหมือน เวเนโตเขายิงมาด้วยนะ ฝั่งทางนี้เหมือนเขาจะมาเยอะนั่นน่ะ <laughs> รวมไม่รวมกับ CV ด้วย โอเคจัดอาตาโกะลำเดิมครับ เคมลินว่ายังไง แล้ว CV เริ่มมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ตลอดเลย โอเคได้ไปอีกนัดหนึ่งครับ 4,900 นะ แต่ละนัดนี่รู้สึก damage จะแบบ เกือบ 5,000 น่ะ CV เขามากาง fighter spot ไว้เลย แล้วเหมือนว่าคุณคิวมีเนี่ยก็มาเล็งมาโบโลนะ แล้วเขากำลังเลี้ยวอยู่ด้วยหรือเปล่า คงจะไม่ได้สนใจด้วยแหละ เอาหายไปก่อนไหม โอเคมาจัดเวเนโต้ครับ ทางนู้นเพื่อนดันกันไปเยอะหวังว่าจะไป cap กันได้นะ โดยปกติแล้วเนี่ย อุ้ยโดน เจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน โอเคแล้วที่ยิงไปก็ไม่โดนเลย ดูจากการนับจำนวนแล้วเนี่ยเข้ามาทางนี้เยอะจริง 1 2 3 4 5 6 6 ลำเลยแหละ เอารวม CV ด้วยเป็น7ลำ แล้วมาทางนี้เนี่ยมากันแค่4 3 5 ลำแค่นั้นเองนะ โอเคหันมายิงมาบโลไปก่อนชุดหนึ่ง ผมก็มาดูพร้อมกับคุณผู้ชมไม่ใช่แต่เห็นหน้าสกอร์แล้วโอ้ยโหดเลย โอเคเจาะไม่เข้าแล้วก็มีกระเด้งไปนะ จุด B ได้แคปแต่ก็อาตาโกะฝั่งคุณคิวมีเนี่ยก็เจ็บปวดเหมือนกันนะ แล้วก็มีเคมลินยิงมานิดหน่อยไม่ได้ damage ไป วินิโต้ลำเดิมอะ พยายามหันไปมองดูทางนู้นด้วยนะ พอเมินเขาวิ่งเข้าไปเลยเหรอ โอเคไม่ได้ damage ไปกระเด้งไป3นัด แล้วเหมือนพอเมินเขาอยากจะใช้ปืนลองมากเลยแต่ว่าแบบสถานการณ์คือทางนี้เข้ามาเยอะนะ มันได้ใช้ก็จริงอะแต่มันก็แบบมันก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ทำ damage คุ้มหรือเปล่า ไอ้ควันตรงนู้นนี่ก็เวเนโตอยู่ แล้วเหมือนคุณคิวมีก็ไม่ได้ตั้งใจจะถอยด้วยนะ คิดซะว่ามาเยอะแล้วไงใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดนี่น่าจะเคยมาแข่งในที่ผมจัดแข่งแจก figure ใช่ไหมเหมือนชื่อคุ้นๆอยู่ โอเคแล้วชุดเมื่อกี้ได้มา 16,000 เลย ถือว่าสวยฮะสวยถึงแม้จะไม่เข้าห้องนิรภัยก็เถอะแต่ มันได้ damage อะ เหมือนจะลังเลว่าจะถอยดีหรือเปล่านะแต่ว่าเคมลินนี่มองหน้าอยู่ แต่พอมือนี่จมแน่นอนครับคงจะไม่คุ้มชีวิตแล้ว คุณคิวมีคงกล่าวว่าต้องถอยแล้วล่ะ เพราะว่ามาเยอะเหลือเกินทางนี้ ฝั่งธนูก็ยัง cap กันไม่ได้นะจุด B ก็ยื้อกันอยู่ แล้วเห็นอาตาโกะกำลังจะเปิดข้างแล้วก็เหมือนจะเลี้ยวกลับด้วยนั่นน่ะ แต่รอโหลดนิดหนึ่งอะ จังหวะที่เขาแบบกำลังเลี้ยวกลับแบบนี้เนี่ย น่าสนุกเลย ฝั่งทโนมาบโลจมอาตาโกะฝั่งคุณคิวมีไปเรียบร้อยแล้ว โดนป่ะโอ้ยแล้วสวยงามได้มา1คิวฮะ เยี่ยมไปเลย อย่างน้อยก็ตัดกำลังเข้าไปสักหนึ่งลำก็ยังดีทางนี้ วินิโตทางฝั่งโน้นเขาก็กำลังเลี้ยวกลับเข้ามาเล่นด้วยแล้วตรงนี้นี่มีแค่คุณคิวมีกับไอกิวลัตเวนแค่ลำเดียว จะนับ CB ด้วยไหมเนี่ย แต่อย่างน้อย CB เขาก็ยังพอมานะยังมาช่วยทางนี้หน่อย ไม่งั้นนี่โดนดันแน่นอนไม่มีคนต้านไว้ โอเคยิงวินเนโต้เมื่อกี้กระเด้งไปแต่อีเมลมาแล้วฮะ พร้อมกับระเบิดกระเด้งน้ำมาแล้ว แล้วเหมือนจะโดนช่วงท้ายไหมเนี่ย โอเคโดนไป1ลูกก็ 7,200 แต่ก็ไม่ติดไฟไป มีเคมเดนยิงมาแล้ว คุณคิวมีว่ายังไง เหมือนจะหันไปฟู่เลยนะ ป้องกันฐานไปก่อนตอนนี้ ดูใน minimap เนี่ยตัวนี้มัน1 2 3 4 5นะตีเป็น5ลำแล้วกัน5 ต่อ 2ตอนนี้อ่ะ5 ต่อ 3มา CV อยู่ ฝั่งถนนทันเดอร์เลอร์จมมัมบโลไปเรียบร้อย และนี่มีเวเนโต้กำลังเลี้ยวด้วยเปิดข้างแบบนี้นี่ต้องเจ็บแล้วล่ะ แต่เขาก็พยายามปิดมุมอยู่นะตอนนี้พยายามปิดอยู่ โอเคโอ้โหโดนไป4ลูกเจ็บๆได้ damage ไป 11,000 โอ้5 ต่อ 2จริง ฝั่งตัวนู้นนะ cap ได้สบายแล้วแหละ โอเคคุณคิวมีโหลดเสร็จ เหมือนจะเอาใครโผล่ตัวนี้มีชาวเยฟนะ จัดไปก่อนเลยเรือบางๆเผาดีๆแบบนี้เนี่ยเอามันก่อนนะ ไม่งั้นนี่มันสแปมไฟใส่ยับแน่นอน หรือว่าเลือกเรือยิงได้ดีเลย แล้วก็นัดเมื่อกี้ได้มา 6,700 CV ก็มาป้วนเปี้ยนใส่ไอกิวให้พยายามออกมาจากเกาะหน่อย โอเคมาอุ้ยแล้วตอนนี้มีคนเปิดสวยๆวินเนโต้กำลังเปิดอยู่ แล้วเขาเปิดควันก็จริงนะแต่ก็เหมือนจะยิงทันด้วยเมื่อกี้ โอเคได้มา4ลูก damage 10,000แน่นอนครับ4นัดเนี่ย แล้วก็เข้าระยะปืนลองแล้วด้วยแบบนี้ถอยไม่ได้แล้วฮะต้องเข้าบวกอย่างเดียวแล้วแต่จะเข้ายังไงให้มันคุ้ม ขอฮิวเลือดมาก่อน วินเนโต้โผล่แล้วเขาพยายามจะเลี้ยวขวาออกจากเกาะนะเพื่อไม่ให้ชนเกาะแต่มันเข้ากับเปิดข้างเลยนะเนี่ย โอเคโอ้โหแล้วสวยงามโดนไป 20,000 แล้วได้มาอีก1 kill ฮะตอนนี้ damage ขึ้นไป 110,000 ละ ปืนรองก็ยังทำงานใส่เคมดินอยู่ แต่ว่าไอ้ชาพเยฟที่มันอยู่ข้างหลังควันเนี่ยเอาโผล่แล้วโอเคเลย น่าจะเข้าระยะไฮโดรหรือเปล่า แล้วเหมือนจะยังไง โหแล้วเลี้ยวมุมเดิมด้วย <laughs> กำลังเลี้ยวมุมเดิมเลย โอ้โหสวยงามได้มาอีก1 kill ตอนนี้เป็น3 kill แล้วนะ ได้เหรียญหมัดสิงมาด้วยเลย อย่างเถื่อน เอ้าแล้วนี่มีคนไม่เข็ด <laughs> มีเคมลินกำลังเลี้ยวอยู่ด้วยแหมแล้วมุมแบบนี้เนี่ยไม่น่ารอดนะ4 กิโลแบบนี้นี่รอโหลดแป๊บหนึ่งโอเคแล้วคุณคิวมีจัดไปก่อน แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหคิวรัวๆเลยตอนนี้ได้มา4 kill แล้วนะ ไอ้กิวจมไปแล้ว ตรงนี้นี่มีฮิดเดนเบิร์กแล้วก็อีฟูโมนะที่เลือดยังเหลือเยอะอยู่เลย นี่ยังไม่นับรวม CV ด้วยนะเนี่ย CV ก็พยายามมาช่วยอยู่ ว่ายังไง จัดยิงฮิดเดนเบิร์กไปก่อนนะ ได้มาอีก 13,000 ตอนนี้ปืนรองก็ทำงานทำหน้าที่เต็มที่ประสิทธิภาพของมันแล้ว คุณคิวมีก็บอกไม่น่ารอดแล้วล่ะยังไงก็ต้องลากฮิเดนเบิร์กไปให้ด้วยให้ได้นะ ซีวีเขาก็มาปล่อยตอใส่อีกโอ้โหอะไรมันจะนัวกันขนาดนี้วะเนี่ย โอเคแล้วจัดไปอีกชุดหนึ่งแล้วอ้าวแล้วจมไปก่อนแหม ถ้าซีวีไม่มานะได้คาเค้นสวยๆไปเลย แต่ตอนนี้ต้องดับน้ำแล้วฮะ เหลืออยู่18วิจะมีฮิวแล้วเหมือนจะเอาเรือไปชนกับอีซูโมให้ได้เลย รอฮิวนิดหนึ่งเดี๋ยวซีวีเขาก็มาปล่อยตอใส่อีก จมมาเนี่ย อีซูโมเหมือนจะรู้ตัวนะพยายามถอยออกแต่ต้องยิงแล้วตอนนี้ จมมาเนี่ย โอเคยังเหลือ400แล้วฮิวขึ้นมาก่อนแต่ก็ไม่รอดนะ น่าเสียดายนะถ้าฮิวทันนี่ชนได้แน่นอน โอเคเดี๋ยวไงผมตัดไปหน้าสกอร์แล้วกันนะฮะ ในเกมนี้เนี่ยคุณคิวมีก็ได้รับชัยชนะมานะได้เงินมาใช้ 1,396,444 โอ้โหเงินโคตรเยอะเลย ค่าประสบการณ์ดี 25,911 EXP อิสระอีก 21,910 นะได้เหรียญสนับสนุนแล้วก็หมัดสิงมา ทำความเสียหายไป 230,589 เลยนะยิงเข้าเป้าทั้งหมด 60 นัดยิงเครื่องบินตก 21 ลำหมดสภาพ 2 จมเรือไป 4 ลำไม่เกือบได้คาเค้นแล้วอะผมตีให้เป็นได้คาเค้นไปเลยแล้วกัน ไฟไหม้8แล้วก็ยิงเข้าห้องนิรภัยหรือว่า Citadel 7 ป้องกันฐานไป 7 ปืนลองยิงเข้าเป้าไป 121 นัดเลย โอ้เดือดจริงเดือดจริงฮะยอมรับเลย ก็ต้องขอขอบคุณคุณคิวมีด้วยนะฮะที่ส่ง replay เถื่อนๆแบบนี้เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบสไตล์การเล่นของคุณคิวมีเขาก็มีchannel ให้ติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์กันแล้วกันนะฮะ โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับ แล้วถ้าหากชอบยังไงเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในไทยรีเพย์ EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ